กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวบุญยวีธรรมชัยวัฒน์ค่ะ เป็นนักกีฬาเทนนิสในโครงการ Sport Hero ค่ะ สิ่งที่หนูชอบในเทนนิสก็คือแบบมันทำให้แบบมีความคิดว่าแบบเราจะทำยังไงให้คู่ต่อสู้เขาแบบ เกิดความโมโห เกิดความแบบ ท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันฝึกด้านจิตวิทยาไปด้วย ผลงานที่ผ่านมาที่หนูภาคภูมิใจก็คือกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 43 นครราชสีมาเกมค่ะ ที่โคราช ก็เป็นบ้านเกิดของหนู หนูก็ได้แชมป์หญิงเดี่ยว ประเภทหญิงเดี่ยวทองเหรียญทองค่ะ แล้วก็เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาได้แชมป์ทั้งเดี่ยวทั้งคู่ที่อินเดียค่ะ แล้วก็ ต่อไปอีกวีคหนึ่งที่ฮ่องกงก็ได้แชมป์ทั้งเดี่ยวทั้งคู่ การฝึกซ้อมในแต่ละวันของหนูก็เริ่มตั้งแต่ 8:30 นเข้าไปวอร์มถึง 9 โมง ในห้องเวท แล้ว 9 โมงถึงเที่ยงก็ตีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นบ่าย 2ก็ลงไปเวทถึงประมาณ 4 โมง 5 โมงค่ะ บางวันก็อาจจะลงน้ำต่อไปแช่น้ำให้มันแบบผ่อนคลาย เป้าหมายสูงสุดของหนูก็คืออยากติด top 50 ของโลกค่ะในอาชีพ ขอขอบคุณโครงการ Sport Hero ค่ะ ที่คอยสนับสนุนหนูในเรื่องของ ด้านเสื้อผ้าแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพค่ะ แล้วก็ด้านทุนการศึกษาค่ะ ที่ช่วยเหลือหนูมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย